มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว มีคนถามมากันเยอะมากๆ ของจริงหรือของปลอม ไปเอาของเขามาลง ก๊อปเขามาลง อยากจะบอกทุกๆท่านนะคะ ที่ไหนดังที่ไหนเด็ดก็อยากจะเอามาลงให้สมาชิกได้ดู และนำมาเป็นแนวทางในการเสี่ยงหวยรัฐบาล ซึ่งแม่น้ำหนึ่งเขาก็ไม่ได้หวงไม่ห้าม แต่เขาอยากให้ลูกค้าของเขาได้ก่อนแล้วค่อยเอามาแบ่งปัน นั่นเป็นเหตุผลที่ทุกๆคนทราบดีค่ะ เลยขอนำมาเสนอให้ทุกๆคนที่ติดตามได้รู้และทราบกัน สามตัวก็จะมี เจ็ดแปดหนึ่ง เน้นหนักๆ จัดไปเต็มๆก็คือแปดหนึ่ง เท่านั้นนะคะ ตัวเดียวหางเดียวเน้นๆ ไม่ต้องถามว่าของจริงหรือของปลอม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แม่น้ำหนึ่งบอกไว้ว่าให้สังเกตจากปีเสียที่ใส่ แล้วก็ดูว่าของจริงหรือของปลอม สังเกตได้ง่ายๆ ต่อมาก็จะเป็นรูปภาพของท่านนายกประยุทธ์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับท่านนะคะ เป็นภาพขำๆ ซึ่งมีความหมายว่าถ้าออกหวยรัฐบาลตามที่เห็นนี้ก็จะได้รำถวายท่านนายก เป็นการล้อเลียนที่ขำๆนะคะ สำหรับรูปภาพนี้ก็จะมีเลขอยู่สามตัวหนึ่งหาง ได้แก่ห้าเจ็ดเก้า ตัดออกเป็นสองตัวก็จะได้ห้าเจ็ดห้าเก้าและเจ็ดเก้า ที่สำคัญถ้าหลุดยังไงก็อย่าลืมแปดเก้าด้วยนะคะ นี่ก็อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับทุกๆท่านที่รับชม ที่สำคัญอย่าลืมตัวกันนะคะ แปดเก้า หวังว่าจะถูกใจสำหรับทุกๆท่านไม่มากก็น้อย ถ้าหวยรัฐบาลออกตามที่ภาพล้อเลียนท่านประยุทธ์นี้สงสัยเราจะได้ไปซ้อมรำถวายรัฐบาลกันเป็นแน่นอนที่สุดเลยนะคะ ขำๆค่ะ คลิปนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งก็ตรงกับหลายอาจารย์ที่ให้มาอยู่เหมือนกันนะคะ เอาไว้พิจารณา และที่ลืมไม่ได้เลยก็คือแบงค์หกสิบ ที่ช่องมิตรได้ไปเจิมมาเองกับมือต่อหน้าหลวงปู่เตือนชัย เรามาดูด้านหลังก่อนนะคะ ก็จะเห็นเด่นชัดมากเลยก็คือ แปดสองหนึ่ง กับ แปดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ก็หวังว่าท่านจะดูและพิจารณาว่าจะเห็นตามที่แอดเห็นหรือเปล่า และมาดูอีกมุมหนึ่งของแบงค์นะคะ ก็จะเห็นเป็นตัวเลข แปดสองสาม ชัดมากเหมือนกันค่ะ ก็อาจจะตรงใจหลายๆท่านเหมือนกันนะคะ แล้วกลับพลิกไปด้านหน้าของแบงก์ก็จะเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง เราก็ลองมาดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีเลขอะไรตรงใจกับหลายๆท่านหรือเปล่า ตรงมุมอีกด้านหนึ่งที่อาจารย์เดือนชัยเขียนเป็นในๆให้เหมือนกับบอกใบ้อะไรให้เราสักอย่างหนึ่งก็ลองเอาไปเสี่ยงทายดูนะคะ ก็จะเห็นเป็นเลขอยู่สี่ตัว ก็จะมีสามเจ็ดห้าสอง เอาไปตัดดูนะคะว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง ซึ่งแอดก็จับตามข้างหน้าและข้างหลังก็จะได้สามเจ็ดห้าและอีกหางหนึ่งก็จะได้เจ็ดห้าสอง สามตัวและสองตัวก็ตัดเอาตามที่แอดจับมานี่ ก็จะได้สามเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดสอง และห้าสอง ยังไงก็ตามเป็นแนวทางไว้ให้เลือกอีกแนวทางหนึ่ง แต่ที่แอดชอบมากๆก็จะเป็นยันที่ปู่เขียนเป็นเหมือนตัวเลขมากกว่า เหมือนกับแปดเจ็ดสองหรือแปดเจ็ดหนึ่ง ก็ลองดูกันนะคะว่าท่านจะเห็นเหมือนกับแอดเห็นหรือเปล่า ยังไงก็ตามเป็นแนวทางและในการรับชมและรับฟัง และความศรัทธา ซึ่งจะห้ามใครไม่ได้เลยว่า มีความเชื่อและศรัทธาของแต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกัน หากผิดถูกประการใดก็ยินดีปรับปรุงและแก้ไขในคลิปต่อๆไป ก็ขอฝากไว้เป็นแนวทาง ซึ่งที่แอดชอบมากๆ เน้นเน้นเน้นให้หนักๆก็จะเป็นแปดเจ็ดและแปดหนึ่ง ซึ่งมันตรงกับหลายๆเจ้าที่ให้มา ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้